เครื่องตั้งเวลารดน้ำต้นไม้แบรนด์สปริงผลิตจากพลาสติกคุณภาพดีจึงมีความแข็งแรง รับแรงกระแทกได้ดีไม่แตกหรือหักง่ายมีอุปกรณ์ให้ครบชุดโดยตัวเครื่องสามารถตั้งเวลารดน้ำได้ทั้งแบบแมนนวลและอัตโนมัติที่สำคัญยังมีขนาดน้ำหนักเบา จึงทำให้ติดตั้งได้ง่ายใช้งานคู่กับโซลินอยด์วาล์วแบบไฟฟ้าทำให้ไม่ต้องกังวลเรื่องถ่านอ่อน นอกจากนี้ตัวเครื่องยังมีรูปทรงที่สวยงาม กระทัดรัดดูทันสมัยสามารถตั้งเวลารดน้ำแบบแยกโซนได้ เหมาะกับสวนที่มีพื้นที่ขนาดใหญ่ค่ะ สำหรับผู้ที่กำลังมองหาเครื่องตั้งเวลารดน้ำสำหรับใช้งานในครัวเรือน ขอแนะนำแบรนด์ UNITBOMB เป็นเครื่องที่มีหน้าจอแสดงผลแบบ LCD ตั้งค่าง่ายเหมาะกับก๊อกน้ำที่มีขนาด 20-25 มิลลิเมตร สำหรับขนาดของหัวเกลียวในการนำน้ำเข้าและจ่ายน้ำออกมีขนาดเศษ3/4 นิ้วซึ่งเป็นขนาดมาตรฐานที่ใช้งานโดยทั่วไปจึงไม่ต้องกังวลเรื่องการต่อพ่วงกับอุปกรณ์ที่มีอยู่ภายในบ้านสามารถต่อเข้ากับก๊อกน้ำประปาหรือสปริงเกอร์ได้เลยส่วนการตั้งค่าความถี่ทำได้ตั้งแต่ทุก1ชั่วโมงไปจนถึงทุก15วันค่ะ เครื่องตั้งเวลารดน้ำแบรนด์ไชโยสามารถแยกทางน้ำได้2ทิศทางจึงทำให้สามารถแบ่งโซนรดน้ำได้ ข้อดีของการแบ่งโซนรดน้ำคือสามารถช่วยให้ปริมาณน้ำมีความเหมาะสมและเพียงพอต่อการรดต้นไม้ในแต่ละครั้ง นอกจากนี้เครื่องรุ่นนี้ยังสามารถรับแรงดันน้ำได้ถึง 4 บาร์ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ AA จำนวน 2 ก้อนผลิตจากวัสดุเกรดพรีเมียมจึงมีความทนทานใช้งานได้อย่างยาวนาน คุ้มค่ามีให้เลือกได้ 2 สี คือสีเขียวกับสีน้ำเงินพร้อมมีการรับประกันหากสินค้ามีปัญหาสามารถเปลี่ยนคืนได้ค่ะ Water Timer รุ่น G1 เป็นอุปกรณ์ตั้งเวลารดน้ำอัตโนมัติที่สามารถทำงานเปิดปิดน้ำได้ถึง 16 ครั้งเพียงใส่ถ่านขนาด Triple A จำนวน 2 ก้อนปุ่มตั้งค่าเป็นระบบดิจิทัลจึงใช้งานได้ง่าย สะดวก สามารถทำเองได้โดยไม่ต้องพึ่งช่างพร้อมกันนี้ยังมีคู่มือเป็นภาษาไทย สำหรับการกำหนดค่าการทำงานของเครื่องรดน้ำทำได้ตั้งแต่ 1 นาทีไปจนถึง 9 ชั่วโมง 59 นาทีสามารถใช้กับแรงดันน้ำต่ำได้และทนความร้อนได้ 40 องศาเซลเซียส เหมาะสำหรับใช้ในครัวเรือนหรือพื้นที่ขนาดเล็กค่ะ เครื่องตั้งเวลารดน้ำรุ่น WTR 201 จากทางร้าน Water Timer Review เป็นอีกเครื่องที่เหมาะสำหรับใช้ในครัวเรือน เนื่องจากติดตั้งง่ายมีคู่มือเป็นภาษาไทย ใช้งานควบคู่กับระบบโซลินอยด์วาล์วซึ่งเหมาะกับแรงดันน้ำตั้งแต่ 0.5 ถึง 8 บาร์จุดเด่นอีกอย่างของเครื่องรุ่น WTR 201 คือจะมีระบบแจ้งเตือนให้ทราบเมื่อถ่านอ่อน เพื่อป้องกันเครื่องหยุดทำงาน นอกจากนี้ตัวเครื่องยังมีความทนทาน สามารถกันน้ำฝนได้แต่ขอแนะนำว่าควรติดตั้งในที่ร่ม เพื่อยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานยิ่งขึ้นค่ะ เครื่องตั้งเวลารดน้ำอัตโนมัติรุ่นนี้มีขนาดเล็กกระทัดรัดติดตั้งง่ายใช้งานสะดวกด้วยปุ่มควบคุมการทำงานเพียงปุ่มเดียว จึงทำให้ผู้ใช้งานเข้าใจง่ายสามารถตั้งค่าได้ตั้งแต่ 1 นาทีไปจนถึง 300 นาทีรอบการรดน้ำมีตั้งแต่ 6 ชั่วโมง 12 ชั่วโมง 1 วัน 2 วันและสูงสุดอยู่ที่ 7 วัน นอกจากนี้ตัวเครื่องยังสามารถต่อเข้ากับน้ำประปาที่บ้านได้เลยจึงสะดวกสำหรับผู้ที่ไม่มีทักษะทางการช่างก็สามารถติดตั้งเองได้ พร้อมกันนี้ยังประหยัดพลังงานเนื่องจากใช้ถ่านขนาด AA เพียง 2 ก้อนเท่านั้นค่ะ สำหรับใครที่มีข้อจำกัดในเรื่องความดันแรงน้ำต่ำ ขอแนะนำเครื่องตั้งเวลารดน้ำแบบบอลวาล์วเครื่องนี้ ซึ่งทำงานได้ 8 โปรแกรมครอบคลุมการรดน้ำพืชผักหลายชนิด ผลิตจากวัสดุอย่างดีมีความแข็งแรง รับแรงกระแทกได้ดีและใช้งานได้อย่างเสถียร สามารถเลือกการตั้งค่าได้ทั้งสองแบบไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าให้ทำงานแบบอัตโนมัติ หรือตั้งค่าแบบควบคุมการทำงานของเครื่องด้วยตัวเอง พร้อมหน้าจอแสดงผลแบบ LCD นอกจากนี้ตัวเครื่องยังมีช่องสำหรับต่อเซ็นเซอร์ตรวจจับน้ำฝนได้ด้วยค่ะ ใครที่มีพื้นที่การเกษตรขนาดใหญ่จำเป็นต้องแบ่งโซนเพื่อให้ปริมาณน้ำมีความเหมาะสมต่อการใช้งาน เหมาะกับเครื่องตั้งเวลารดน้ำอควาสตาร์เครื่องนี้เนื่องจากมีระบบน้ำสองทางสามารถตั้งเวลารดน้ำได้2โซน พร้อมกันนี้ตัวเครื่องยังมีความแข็งแรง ทนทานดีไซน์ทันสมัยน่าใช้พร้อมหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ๆช่วยให้การตั้งค่าใช้งานง่าย สามารถเลือกได้ว่าจะใช้ระบบแมนนวลหรืออัตโนมัติ ทั้งนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนเมื่อถ่านอ่อนและเลื่อนเวลารดน้ำในวันฝนตกได้ด้วยค่ะ หากคุณมีพื้นที่สำหรับการรดน้ำไม่มากนักเป็นเพียงสวนหย่อมหรือสนามหญ้าหน้าบ้าน เหมาะกับเครื่องตั้งเวลารดน้ำต้นไม้อัตโนมัติในอันดับนี้ เนื่องจากมีคุณสมบัติที่ตอบโจทย์สำหรับพื้นที่ขนาดเล็ก ใช้งานง่ายแม้ผู้หญิงก็สามารถติดตั้งเองได้ พร้อมกับมีจอแสดงผลเป็นแบบดิจิทัล นอกจากนี้ยังสามารถตั้งรอบการรดน้ำได้ถึง 16 ครั้งต่อวันกำหนดเวลาได้ตามต้องการไม่ว่าจะเป็นรอบละ 5 นาที 10 นาทีหรือนานเป็นชั่วโมงก็ทำได้ใช้พลังงานจากถ่านแบบ Triple A จำนวน 2 ก้อนค่ะ เครื่องตั้งเวลารดน้ำอัตโนมัติรุ่นนี้เป็นตัวใหม่ สามารถตรวจจับน้ำฝนได้หากพบว่าวันไหนฝนตกเครื่องจะหยุดทำงานอัตโนมัติเป็นฟังก์ชันการทำงานที่ตอบโจทย์การประหยัดน้ำได้ดีทีเดียว แต่เนื่องจากเครื่องรุ่นนี้เป็นระบบโซลินอยด์วาล์วจึงต้องการแรงดันน้ำอย่างน้อย 1 บาร์เลยไม่เหมาะกับบ้านที่มีแรงดันน้ำต่ำค่ะ ส่วนระบบการทำงานเครื่องนี้สามารถตั้งค่าได้ 6 โปรแกรมหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่มองเห็นง่าย ชัดเจนแม้ตัวเครื่องจะกันน้ำฝนได้แต่ควรติดตั้งในร่มนะคะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด